สวัสดีค่ะ มานะคะมาดูบรรยากาศสดๆ ตอนเช้าช่วงเช้าที่ไร่บุญชูสวนคุณแดงสวนที่หนึ่งบ้านหนองกรุงธนสารนะคะ ที่มองไปข้างบนนี้คือมะนาวฝรั่งไส้แดงนะคะ พันหงเป่าสือนะคะ วันนี้มาดามจะพามาแกะฝรั่งที่ลูกไม่สวยเนาะ มาดามจะพามาชิมฝรั่งไส้แดง สดๆเลยนะคะ จากต้นเลยนะคะ ว่าเขาจะมีความกรอบ ความหวาน และก็แดงขนาดไหนนะไส้เขาจะแดงขนาดไหนเดี๋ยวมาดาม พามา มาชิม มาแกะให้ พี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่พี่น้องลองดูนะสดๆบรรยากาศสดๆที่สวนเลย วันนี้มาดามคาเวียร์จะเก็บฝรั่งนะคะฝรั่งหงเป่าสือไปขายที่ตึก สกุลเพชร ที่ตลาดนัดทุกๆวันที่สามแล้วก็สิบสองแต่มาดามเนี่ยจะเปิดขายผลไม้แล้วก็บอนสีบอนโบราณทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะหน้าสวนเรานะคะจะขายฝรั่งไส้แดงด้วยต่อไปก็จะมีผลไม้สายพันธุ์ไต้หวันไม่ว่าจะเป็นไทยสายพันธุ์ที่ประเทศไทยเราเราก็จะเอามาขายนะคะ อืม นี่ค่ะ ความ หวานของเขาหวานมากหอมมากนะคะ กรอบ อร่อย อืม ชิลมากค่ะ อืม วันนี้ มาดามยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็กะว่าจะมาทานฝรั่ง อืม หวาน อืม อร่อยค่ะดู เนื้อเขา ด้านนอกเขาจะไม่สวย ด้านในนี่สวย สวยมากค่ะ หวานมาก หวานติดลิ้นอ่ะ ชม ชมให้ดูบรรยากาศ สดๆใต้ต้นฝรั่งหงเป่าเสือ อืม คือเป็นชิวอ่ะ ท้องคือห่องเนาะกินอยู่ก็ได้ อร่อยมาก อ๋อหวาน รสชาติสามรสกลมกล่อม อร่อยกรอบนะคะ อยู่ไกลเราก็ส่งได้นะคะ อยู่ไกลเราจะบวกเพิ่มยี่สิบนะคะ เป็นโลละร้อยนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท ฝรั่งไส้แดง อืม ตรงนี้ไม่สวยค่ะ เฉือนทิ้งนะคะ กินแต่ตรงสวยๆค่ะ ไร้เม็ดนะคะ อืม เม็ดน้อยพูดผิด อืม ลูกนี้จะสวยมากค่ะ สีเหลืองอร่ามเลย กำลังพอกินนะ อืม กินหมดนี้อิ่มแทนข้าวจริงค่ะ อิ่มเลย อืม ดู เมล็ดเขาจะน้อยนะคะ อร่อย อืม เฉือนค่ะ ทิ้งเลย ฝรั่งเยอะค่ะ เฟิ่นหอมมี่เพชรน้ำหนึ่งชมพูพันทิพย์ฉางหง แตงโมซีกวาปาล่าหงปาสือ กิมจู มีอะไรอีก อืม อืม เมล็ดเขาน้อยจริงนะคะ อืม ชิว ใครสนใจทักมาได้นะคะ ที่ เพจไร่บุญชูสวนคุณแดงหรือ เฟซบุ๊ก ไร่บุญชูสวนคุณแดงนะคะ อิ่ม มาดามขอจบ คลิปวิดีโอการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ